เทพนมปฐม เออเออเออ เอยพรหมสีนาต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอชะสอดสอยมาลา เออเออเออ เอย เชิดชินต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอชะทั้งกวางเดินดง เออเออเออ เอย หงบินต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอชะกินนรินเลียบธรรมเออเออเออ เอย อำไพต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าอีกชานางนอนเออเออเออ เอยพมรเคล้าต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าแขกเต้าพาลา เออเออเออ เอย เพียงไหลต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าเมฆลาโยนแก้วเออเออเออ เอย แววไวต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้ามะยุเรศฟ้อนใน เออเออเออ เอย อัมพรต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าลมพัดยอดตรอง เออเออเออ เอย พรหมนิมิตต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้งทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งแล้วแม่ทิ้งเธอช้าทั้งพิษ สมัย เออเออเออเอย เรียงหมอนต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้ายายทามัดช้า เออเออเออเอยชมสาครต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าพระศรีกรควางจาก เออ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 ฤทธิรงค์ต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าฝ่ายวานนทก เออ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 ก็รำตามต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าด้วยความพิศสมัย เออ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 ไหลลงต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าถึงทานาคา เออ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 มวนหางวงต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่งละแม่ทิ้งเธอช้าชี้ตรงถูกเพลา เออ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 ทันใดต่อแต่ต่อแต่เธอทิ้งเธอทิ้ง ทิ้งทิ้งดูดิ่งดูดิ่งดูดีดูดิ่ง ละแม่ทิ้งเธอช้า